ภาพนางเอกดัง ซุ่มไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของาน เล่นซีรีส์กับคนที่ชอบ อีกหนึ่งนางเอกดังที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับเอ้กบุษกร หงษ์มานพเราจะเห็นผลงานของเธออย่างมากมายหลากหลายด้าน และตั้งแต่ที่เธอมีลูกก็ห่างหายจากละครแล้วก็ซีรีส์จนกระทั่งล่าสุดสาวเอ็กซ์ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร ระบุแคปชั่นบอกว่า I told สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านขาขอเล่นซีรีส์สักเรื่องกับศิลปินที่หนูติ่ง คนไหนก็ได้ค่ะ บทพี่สาวก็ยังดีค่ะ ค่าตัวกันเอง ทำงานเน้นสังคม ขอสักเรื่องนะคะ สาธุค่ะ ทุกวันนี้ไม่เป็นภาระใคร เป็นภาระสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวเลยค่ะ #เล็กบุษกร #หงมานพโฮม #เปิดบ้านหงมานพ ก็ขอให้สาว X มีผลงานใหม่เฮงๆปังๆนะคะ ทางทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ